Hello Family Gang
Hello Family สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ให้อะไรนะโฟกัส
ตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่กันที่ช่อง
Hello Family Gang นะครับ
เย้ ก็วันนี้นะคะทุกคนพวกเรามาเที่ยวกันใช่ไหมคะทุกคน
ใช
ที่
่
บึงฉวากนั่นเอ
และเราตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพ่อ
ง
บึงฉวากรีสอร์ทนะตั้งอยู่ที่สุพรรณบุรีเนาะอยู่ใกล้ๆกับบึงฉวากอควาเรียมเนี่ย
ซึ่งวันนี้เราจะมานอนกันบนบ้านต้นไม้
ใช่ค่ะทุกคน ถ้าทุกคนฟังไม่ผิดนะคะบ้านต้นไม้
โอ้ my god
และก็แฝดด้วย
อุ้ย เฮ้ยบ้านต้นไม้แฝด
แล้วก็ เราก็อยากพูดแบบนี้บ้าง ครับผม
ความจริงเนี่ยโฟกัสกับฟิล์มมาที่เนี่ยตั้ง
มาทุกคน
2-3 ครั้งแล้วใช่ป่ะแต่ว่ายังไม่เคย
เหรอ ใช่
นอนที่บ้านต้นไม้สักครั้งเลย
อ๋อนอนข้างล่าง
ใช่คือแบบปกติคือเราจะนอนแบบว่าบ้านพักไป
ใช่ไหม
ธรรมดา
เลยอะทุกคนใช่แต่ว่านี่จะเป็นครั้งแรกในชีวิตของพวกเราที่พวกเราได้นอนพักบนบ้านต้นไม้
อะไร
ไม่รู้
โปรเจกต์นี้เกิดขึ้นจากอะไร
เลย ไม่รู้เลย
ไม่รู้เหมือนกัน
โปรเจกต์นี้ก็เกิดขึ้นมาจากว่าพ่ออยากจะมาตกปลากับทีมงาน
พ่
อยากตกปลา ปลาที่พ่อตกได้ในวันนี้มีกี่ตัวเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยนะครับผม
ปลาแซลมอนปลาแซลมอน
ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ซื้อใหม่เกือบทั้งหมดเพราะว่าไม่เคยตกปลามาตั้ง6 ปีแล้ว
เอาปลาแซลมอนนะ
ใช่ครับตกปลาล่าสุดเมื่อตอนไหนครับ
ตกปลาหมึกตกหมึกตกหมึก
อ๋อตกหมึกรอบที่แล้วที่เราไป
ตกหมึก
บ้านตางไงบางสะเล
บางสะเลเพิ่งนึก
ใช่จำได้ละโอเค
โอเคค่ะทุกคนปานะพอมันนะคะเดี๋ยวเราไปดูบ้านพักของเรากันเลยดีกว่า
ไปดูมันพักกันครับ
เอาเทคแรกกันแหละไป
ไปครับ ตอนนี้นะครับก็กำลังจะไปบ้านต้นไม้ของเรากันนะครับผมแล้วก็
ที่นี่ก็มีบริการแบบว่ารถขนส่งเนาะไม่ต้องเดินจากที่จอดรถไปไกลนะ
มีที่ ใช่ครับ
ไปเองเนี้ยไม่ต้องเหนื่อย
ใช่ครับ
สามารถเรียกพี่ๆได้ตลอดเวลานะครับ
ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาบนบ้านไม้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
วันนี้เราสั่งเป็นห้องคู่ใช่ไหม
เป็นเขาเรียกว่าบ้านต้นไม้แบบแฝดคือเรามากันหลายคนใช่ไหม
อ๋อ วันนี้
แล้วก็เป็นแฝดไปเลย
โอเคไป
นี่ก็เป็นห้อง 12
โอ้ยทุกคนวิวสวยมากโอ้ย
อุ้ยทุกคนเราคือแบบ
มีตู้เสื้อผ้า
ทุกคนดูวิวดิคือแบบถ้าเป็นช่วงเช้าใช่ไหมตื่นมาอย่างเงี้ยคือเราจะเห็นวิวแบบได้แบบ
ดูดิ
สวยงาม
มีความโค้งนะทุกคนนี่มีแบบเส้นนำสายตานะนี้ต้องบอกก่อนเลยนะว่าเป็นบึงที่นักจับปลาทั้งหลายจะมาจับกันในวันนี้นะครับทุกคน
ว้า
แล้วก็จะมีเตียงนอนอยู่3เตียงนะอันนี้เราสั่งเตียงเสริมมาเพราะเรามากันเยอะใช่ไหมโฟกัส
ว เฮ้ยใครยังไม่ได้เข้าไปดูข้างใน
นี่มีห้องกระจกด้วยโฟกัสห้องแบบว่าแปรงฟันตอนเช้าเห็นดูห้องน้ำหน่อยสิว่าห้องน้ำจะใช้เป็นไงอุ้ยไปเดี๋ยวเราไปห้องนึงกันต่อดีกว่านะห้องเราก็จะประมาณนี้นะแล้วไปอีกห้องนึงนะครับทุกคนซึ่งเป็นห้องที่11ใช่ไหมโฟกัส
โอเคก็ ใช่ค่ะ
นี่เราก็มา survey กันนิดนึงแล้วก็วิวก็เหมือนเดิม
ว้า
ไม่เหมือนเดิมนะเพราะว่าอันนี้จะไกลกว่าห้องนู้นก็จะเห็นเส้นตรงนู้นใหม่นะครับทุกคนนี่ตรงนี้สวยกว่านะพี่ว่าเนี่ย
อ๋อไกลกว่า ทุกคนคะบอกเลยว่าเป็นห้องพักที่วิวเนี่ยสวยมาก
ครับ
โอ้ยสวยสวยเมื่อกี้เสียงมันแบบสวยมาก
อันนี้คือแบบว่าเราเปิดพัดลมกันเบอร์3นะทุกคนดูในลมแม่งแรงจัดอะ
โอ้ย
ผมชอบมากเลยนะเพราะว่าข้างล่างบ้านเราก็แบบเป็นที่นั่งชิลนั่งกินอาหารวันนี้เราก็จะมาทำอะไรกินกันใช่ไหมโฟกัส
ใช่ค่ะ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากค่ะ
อ่ะนั้นเราพาทุกคนดูห้องนอนเสร็จแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจะให้พ่อเป็นคนนำตกปลานะครับผมแล้วก็วันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างนะคืนนี้ก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับทุกคนครับ let's go มัน และตอนนี้นะครับผมเราก็สั่งอาหารมาแล้วใช่ไหมครับโฟกัสกับพ่อครับ
ใช่
ใช่
เฮ้ย
ตอนนี้
แล้วค่ะ
เราต้องเมื่อกี้เราเพิ่งเข้าเราต้องกระโดดมาใหม่1 2ไปเฮ้ยตอนนี้นะครับผมเราก็สั่งมาแล้วนะก็มีอะไรบ้างโฟกัสแนะนำหน่อย
ใช่ค่ะทุกคนนี่นะคะก็จะเป็นปลาทับทิม3รสนั่นเองนะคะทุกคนเป็นอย่างที่1แล้วก็มีเป็นทอดมันกุ้ง
เริ่มจาก แล้วก็นุ่นนะ
อันนี้จะเป็นปลาหมึกลวกปลาหมึกลวกนะคะทุกคน
อันนี้ก็เป็นกุ้งลวกนะอันนี้แม่
กุ้งลวก
แม่ทำ
ทำนะ
กุ้งราดซอสมะขามนะคะทุกคน
กุ้ง อันนี้เลยต้มยำน้ำข้นรวมมิตร
ต้มยำ ใช่
แล้วก็อันนี้จะเป็น
กุ้งอบกุ้ง
ย
ยำวุ้นเส้น
ยำวุ้นเส้น
ำวุ้นเส้นกุ้งนี่เรียกว่าอะไร
หนมเต้าเจี้ยว
หนมเต้าเจี้ยว
ก็จะเป็นข้าวผัดกุ้ง
ข้าว ผัดกุ้งนะคะ
นะครับผมแล้วก็จะมีนี่ครับกุ้งแม่น้ำ
กุ้งลวก
กุ้ง
กุ้งก้างกราม
เมนูนี้จะมีแต่กุ้งนะครับผม7กุ้งวันนี้ทุกคน
กินให้เป็นกุ้งไปเลย
หลังจาก เดี๋ยวรายงานก่อนว่าหลังจากเราตกปลามาเป็นเวลาประมาณ2 ชั่วโมงใช่ไหมยังไม่มีเข้าเลยนะ
นี่ ไงทุกคนตัวนี้นะคะคือเราทำอาหารเรียบร้อยแล้ว
เอางั้นเลยนะ
ส่งให้ปลาทับทิมเลย
คนดูก็คงเชื่อแล้วนะ
ครับผม
อยากนะคะทุกคน
แต่พ่อวันนี้พ่อมั่นใจว่าจะตกได้ไหม
โอ้ตอนนี้ไม่มีเสียงสัญญาณตอบรับอะไรทั้งสิ้นเลยนะเราก็จะลุ้นต่อไป
แต่ปลาอาจจะ
ไม่เป็นไรเรายังมีเวลาทั้งคืน
เขาเรียกว่าปลาอาจจะแบบกำลังเดินทางมายังไม่ถึง
อ๋อ
เดินทางมา
เดินทางมา
ยังไม่มาตามนัดใช่ไหมต้องมาประมาณแบบดึกๆใช่ไหม
ใช่ ใช่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เอาพี่พ่อว่านะเนี่ย หลังจากที่รอตกปลาเสร็จแล้วไม่มีปลากินเราก็สั่งข้าวมากินในเย็นนี้นี่มี
ใช่ค่ะทุกคน
เราว่าเรามาชิมกันดีกว่า
มา
ได้
อาหารนี้เป็นของที่รีสอร์ทนี้นะครับก็
ใช่
ใช่
สามารถเพื่อนๆก็สามารถที่จะสั่งมาทานได้นะ
ที่พักเรา ใช่ค่ะทุกคน
ใช่ครับ
มีอาหารหลากหลายมีหลายเมนูมากๆเลย
ครับผม
แต่ว่าสำหรับคนที่ชอบกินชาบูก็สามารถเอาเตาไฟฟ้ามากินได้
อ่า
เหมือนกันคิดค่าเตาเท่าไหร่นะ100 กว่าบาทดังนั้นอย่ารอช้าเลยเรามาชิมกันดีกว่าว่า
ได้เลย
เป็นยังไงบ้างอาหารวันนี้
มันก็อยากกินนี่ทุกคน
พ่ออยากกินอะไรพ่ออยากกินอะไรกุ้งลวก
กุ้งลวกกุ้งลวกมาเรา
เอากุ้ง
กุ้งลวกอ่ะ
กุ้งลวกมา
ลวกนะคะทุกคน
เอาไปชิมเป็นหนึ่งชิ้นก่อนอันนี้หนึ่งชิ้นก่อนอันนี้ของแม่นะทุกคนนี่ครับ
นี่ของแม่นะครับ ฝีมือในการทำน้ำจิ้มของแม่จะ work ไหม
โหพ่อมีชิมมาแล้ว
เป็นไง
อร่อย
สะดุ้งเลย
ใช่
เผ็ด
กินไปปุ๊บแสงออกปากเลยอะ เพราะว่าแม่ใส่สีเรืองแสงไว้
ข้าวกุ้งข้าวกุ้ง
เนี่ยอร่อยไหม
อะไร เค็มเปรี้ยว
โอเค
เค็มเปรี้ยว
ผมจะมา
ลงตัว
<laughs> อร่อยอร่อย
อร่อยใช่ไหม
ลงตัวลองดิลองดิ
แต่วินจะมาชิมนี้นะเป็น
กุ้งราดซอสมะขาม
กุ้ง ลองชิมนะ อืมอืมอืมอร่อยอะ มันไม่ได้เค็มมากนะแต่มันจะหวานมากกว่า
มันหวานนะ
มันเข้ากันมาก
ก็กุ้งราดซอสมะขามก็ต้องหวาน
ครับ
อ้าวเหรอซดน้ำก่อน
งั้นโฟกัสกินเป็นนี่นะคะทุกคนเป็นทอดมันกุ้ง เป็นกุ้งอีกแล้วนะคะเป็นกุ้งแล้วก็จะมาหั่น แล้วก็ราดน้ำจิ้มเขาเรียกน้ำจิ้มอะไรน้ำจิ้มบ๊วยป่ะ
อร่อยไหมครับ น้ำจิ้มบ๊วย
หวานๆนะคะ
เฮ้ย อร่อยไหม
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
อุ้ยอ่ะเดี๋ยวเราจะกินกันให้หมดเลยนะครับทุกคนครับวันนี้ก็แล้วส่วนพ่อจะไปตกปลาต่อไหม
ว่ามีมาตกปลาไป
ทุกคนก็นะครับก็ต้องกดช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้พ่อของเรานะครับวันนี้พ่อเราต้องตกให้ได้นะครับตกไม่ได้ไม่ต้องกลับบ้านแล้วผมจะขับกลับบ้านเอง
พูดเองนะ
แล้วก็ผมฝึกขับรถมาเมื่อวานเป็นไง
ก็ลุ้นโอ้ถ้าเกิดถ่ายคลิปนะ
หวาดเสียวจัด
เพื่อนๆแบบ พี่พีอยากขับเลยเงี้ย
เดี๋ยวให้เราฟังตอนนี้กินก่อน อิตาดากิมัส
อ่ะ
จิ้มอะไรบ้างครับ ต้องจิ้มหรือตัก จิ้ม
อืม
โอน
เออ
ทำอะไรครับพี่ตาย
ปั้นเหยื่ออยู่ครับ
โอ้เหยื่อเราคืออะไรครับวันนี้
<laughs> มี ขนมปังปั่น
อ่าฮะ
ขนมปังปั่นมีลำแล้วก็เหยื่อหมักนิดหน่อยครับ
มีแววบ้างไหมยังครับตะกี้
เริ่มมาแล้วเริ่มเข้าแล้วเริ่มเข้าแล้ว
เริ่มเข้าแล้วนะครับอ๋อหลังจากเราอ่อยไปหลายปั้นแล้วใช่ไหมฮะ
เริ่มมีขึ้นใกล้แล้ว ใช่ครับ <laughs> เราต้องอ่อยก่อนครับเราต้องอ่อยก่อน
โอเค เดี๋ยวหวังว่าได้นะวันนี้นะ
โอเค ครับ
ครับเป็นไงบ้างครับคุณพ่อ
สถานการณ์ตอนนี้นะครับก็คือยังเงียบอยู่แต่ว่าตอนนี้เราได้ลมเย็นๆนะมาช่วยในการตกปลาแล้วก็ทำให้เราใจเย็นๆขึ้นแล้วก็
อืม
ตอนนี้รู้สึกว่าเสียงปลาเริ่มเข้าใกล้มาแล้วจากที่เราไม่เคยได้ยินเสียงเลยมา เริ่มขึ้นเริ่ม
พักใหญ่ๆเนาะเพิ่งมาใช่ไหมครับ
ใช่ น่าจะเป็นกลิ่นเหยื่อของเรานี่แหละ
อืม
เปลี่ยนเหยื่อแล้วก็โยนไม่ใหม่อะไรเงี้ย
อืม
ก็แผนก็คือว่าเราจะต้อง เขาเรียกอะไรทิ้งเหยื่อตรงเป้าเดิมตลอด
อืม
อาจจะมีเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็ตอนนี้เราก็ยังลุ้นนะครับจากเราทิ้งเหยื่อผิวดินแต่ว่าวันนี้ตอนนี้เราก็ลองแบบว่าทิ้งทุ่นดูบ้างนะเผื่อได้ปลาแบบที่มันมาริมตลิ่งกินเหยื่อกินอะไรที่เราล้างมือไว้เงี้ยเผื่อได้ปลาพวกนั้นเป็นโบนัสของเราแต่เท่าที่ดูคนอื่นที่เขาตกเขาก็ได้นะ
อืม เร็วเร็วดึงดึงพี่อ่อนมาดึง ดึง พี่ตาย
ครับ
ลงทุนโคตร คุณพ่ออันนี้เหตุการณ์เป็นไงครับ
ไปแล้วหนึ่ง นับหนึ่งแล้วนะ
กระดิ่งดัง คันอื่น
ตอนแรกคุณพ่อเฝ้านี่ใช่ไหม
แต่ว่าปลาตัวน้อยแค่นี้ดึงชิงดิ่วลงน้ำแล้วพี่ต่ายก็กระโดด
พี่ตายดูตอนนี้พี่ตายลงน้ำพี่ตายเดินขอดูปลาหน่อยพี่
โอเคนี่ครับ
เฮ้ยได้ว่ะ
เฮ้ย
ได้จริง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 
พี่มด
ครับ
พี่มด
ครับ
อุ้ยหลุดหลุดพี่หลุดหลุดหลุดเลยหลุด
ห นึ่งตัว5 ขีด
อือฮะ
โอเค
มันมาแล้ว
เอาพี่ไก่ขึ้นมาก่อนไหม
หนึ่งตัว5 ขีด
ก่อนโชว์
เมื่อกี้แม่เขาให้ทิ้งน้ำกุ้งใช่ไหม
โอ้มาเลย
ใช่ เฮ้ย
มาเลย
ใช่
มาเลย
ใช่
ปลาตัวนี้นี่เกือบทำทีมงานบาดเจ็บไปคนนึงนะเดี๋ยวผมต้องไปลุ้นคันนู้นต่อนะ
เพื่อนๆคงคิดว่ามันลึกนะครับตรงนี้ตื้นนะครับตรงนี้จะตื้นริมตลิ่ง คุณแม่เป็นไงครับ
ฮะ
ที่ลงทุนไปครับคุณแม่
โอ้เริ่มคุ้มแล้วค่ะได้ปลาตะเพียนหนึ่งตัว ลงทุนไปหลายบาทเลย
กระชังผมได้ใช้แล้วครับกระชังผมได้ใช้แล้ว
อยู่ไหนกระทังอะ
ตามพี่ตัว
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับทริปการเที่ยวของเราในวันนี้
เป็นไงครับเรื่องการตกปลาเป็นไงบ้าง
พี่ไม่ตกทางพ่อตกปลาเป็นไงบ้างครับ
ก็ ตกปลาก็มีให้ลุ้นเรื่อยๆนะครับแล้วใครที่แบบว่ามีความสามารถมากกว่าเรานะลองมาตกดูได้นะครับ
อ่า
เพราะว่าขึ้นตัวใหญ่ๆนะก็เลยแต่เราไม่สามารถเอาขึ้นไปได้นะ
ใช่ อ่า
แต่ลองมาลุ้นกันดูสนุกไหมวันนี้มานอนข้างบนบ้านเป็นไงบ้าง
สนุกค่ะนอน
อิ่ม
สบายวิวก็สวย
พื้นที่กว้างขวางนะครับใครก็มาได้นะครับก็สำหรับวันนี้เราก็ขอตัว
ใช่ค่ะ
ครับ
ไปก่อนเนาะ
ครับ
ใช่
คลิปหน้าเราจะไปไหนเรารอติดตามด้วยนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด
สวัสดี
subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เพิ่งตื่นแล้วทุกคนใช่
Hello Family Gang.
Hello Family Gang.